ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราทำการเล่นไหมครับเอาชีวิตรอดกันนั่นเองเนื่องจากเราห่างหายกันไปค่อนข้างนานเลยกับการเล่นไหมครับเพราะไม่รู้สิผมค่อนข้างหมดไฟกับการใช้การทำคลิป YouTube ไปหน่อย เอาเถอะไงเริ่มมาการเล่นไหมครับเราก็ต้องตัดไม้ก่อนใช่ไหมล่ะ งั้นเรามาเริ่มตัดกันเลยไปเลย let's go โอเคเลยเอาล่ะเราว่าโอเคเราว่าไม้แค่นี้จะพอใช้แล้วมั้งห้าสิบแปดบล็อก ไปแปรรูปมันน่าจะได้สักสองสาม stack อยู่นะมั้งเอ๊ะหรือไม่ถึงสาม stack วะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่า part แรกเราสร้างบ้านให้ได้ก่อนเดี๋ยวเรื่องที่เหลือเราเอาไว้กันทำในภายหลัง ไป หาทำเลสร้างบ้านไปเลย โอ้ดูเหมือนว่าเจอต้นซากุระด้วยฮะ ไม่ตรงนี้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แบบอะไรภูเขาภูเขาเฉย ทำไมถึงมีต้นซากุระตรงนี้หรือไม่ใช่วะ เอ๊ะหรือมันคือต้นอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันต้นซากุระน่ะเมื่อกี้เห็นปะมันต้นชมพูชมพูหน่อย ต้นซากุระดิ นี่ไงเนี่ยต้นซากุระจริงด้วยไม่ทำไมตรงนี้นะ เอาเถอะเราจะตัดไปก่อน ใช้ได้ใช้ ต้นไม้สวย ฮ่าเอามา โอ้ย โอ้ยจะตาย กินก่อนรีเลือดรีเลือด อือ เออสมุดพวกนี้เก็บไปก่อน อืม แกะมานี่ โอเคละงั้นเดี๋ยวเราไปเนี่ยต่อดีกว่าหาทำเลสร้างบ้านกันต่อไป เอ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรนั่นหมู่บ้านเฮ้ย ไอ้หมู่บ้านมันอยู่ที่นี่กันนะ ผู้ ตรงนี้มีถ้ำด้วย เจ๋งเลย เดี๋ยวเราไปพักอาศัยที่หมู่บ้านก็ได้ไปขโมยบ้านหมู่บ้าน ไปขโมยบ้านวิลเลเจอร์ นั่นอยู่อะไรมันอะภูเขา โอ้เอ้แถวนี้เหมาะกับการสร้างบ้านแฮะมีบ้านตรงนี้มีตรงนู้นภูเขาสวยงามตรงนู้นมีถ้ำ ได้เลยทำเลดี โอ้พิเลเจอร์ อะไรวะเนี่ยซีดี ซีโคตรเจ๋ง มีที่ปรุงยาถ้าไม่ blacksmith ป่ะตรงนู้น ยา blacksmith ยา อู้อะไรวะน่ะ blacksmith ขอขโมยของหน่อย อู้แอปเปิล อ่ะมันลากเรามาวะน่ะ หมา What the hell โอ้ ที่ผ่านได้ตอนนี้ได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้ไม่เปลี่ยน เอาแล้ว ข้อมูลก็ไม่ได้ศึกษาหามาแล้วเช้าจะมาเล่นวันนี้ ดีดีชีวิตปิดประตูแม่ง ข้าว ทำอย่างนี้ถ้าทำอย่างนี้จอตอนอัดภาพไปมันจะแหลกเปล่าวะ เออ เก็บไปเก็บไป โอเคปูขึ้น หมดโอ้นั่นไงซอมบี้ อาวุธไม่มี นอน โอ้ย อีเก๋าเปล่าเก๋าเปล่ามาดิให้ นี่เป็นไงให้ลืมเราไม่ลง <laughs> นอนดีกว่า ผ่านค่ำคืนอันแรกไปได้อย่างสวยงาม ไหนไปไหนต่อดี บ้านนี้มีของไหมไม่มี โอ้แม่เราโกเลมเราจะไม่ฆ่าเราโกเลมเพราะเดี๋ยวเรา น่าจะไปล่อเลตรงนู้น อาจจะอานะ นี่หรือเอาไว้หรือเอาไว้พัดหน้าดิ เอาไว้ยาวๆเลยกันเดี๋ยวขอหาของก่อนขอมีของก่อนโอ้ข้าว โอ้ emerald emerald อ๋อ อ๋อ what the fuck เราไม่เก็บข้าวมันอะยืนจ้องข้าวข้าวมันจะเก็บให้อีกไหมอะ ยืนจ้อง potato เอ้า ฮะ โอเคไปไปสร้างบ้านกันดีกว่าโอ้ตรงนี้ก็มีนะ โอ้ต้นทาน โอเคเลยงั้นตั้งบ้านตรงไหนดี อืมโอ้ประตู portal สำรวจ portal ก่อนละกัน ว่าแต่ฟ้าไก่ขิงมาข้ามแหละ โอ้ยเชี่ยโว shadow clone อุ้ย shadow clone shadow clone เหรอ มึงด้วยร่างโคลน ไปดูประตู portal กันดีกว่า วัวคงไม่ใช่โดโคนเลยกูเนาะ ไม่เหลือ ยา อืมไม่แย่แต่ก็ ไม่ดีเท่าไหร่ Efficiency หนึ่ง เดี๋ยว ช่างมันทิ้งไว้ก่อน ถ้าไม่เหลือมันกลับมา ไปกลับเข้าแผนเดิมแล้วกันสร้างบ้านสร้างตรงไหนดี สร้างบ้านสร้างบ้านตรงตรง ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวปรับหน้าดินเอา ปรับหน้าดินปรับหน้าดินทำไมกูไม่ขุดหินมาด้วยวะเนี่ย เปลืองเหล็กชิบหาย ไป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 ขุดดิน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  ขุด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 เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมึงอีกแล้วเดี๋ยวมึงมีทั้งหมู่บ้านเลยปะเนี่ย มึงอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ช่างมันขุดดินขุดดิน ขุดดินขุดดินขุดดิน ดูเรื่องสปีดคลิปดีกว่าจะไม่ต้องเสียเวลาโอเคไป อย่าเพิ่งพังอย่าเพิ่งพังนะเว้ย ถ้าพังกูต้องไปขุดหินจริงๆไงเนี่ยอย่าพังนะเว้ยที่ขุดเหล็ก โอเคเลยแม่งพังอ่ะล่ะเราพูดว่าเราไปลงเหมืองกันดีกว่าเราไม่เราไม่เชิงลงเหมืองเราไปหาหินกันดีกว่า มา ไปขุดหินไปขุดหินเดี๋ยวจำได้ว่าแถวนี้มีหลุมอยู่ตรงไหนตรงนี้ ไปไปไปขุดหินขุดหิน ตรงนี้มีฐานเข้าฐานก่อนตรงนู้นก็มี ตะเคียวฐานเต็มไปหมดเลย ฐานฐาน ฐานอีกอัน ครับทอดก่อน โอ้ โอ้เหล็ก เจ๋งเลย ปากทอด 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 ปาก ใต้หมู่บ้านอะไรแบบนี้นะ อืมหมู่บ้านนี้พิลึก อาหารก็ไม่ได้เอามา ว่าเตอเฮลหมู่บ้านมีถ้ำ โอ้ โอ้ย โอเคเลยเรากลับมาสำรวจ กลับมาแน่แหละถ้าไม่ลืม ไม่น่าลืมหรอกว่ามันอยู่ใต้หมู่บ้านนี่เอง เข้าไปก็เจอหมู่บ้าน หมู่บ้านมีอะไรแบบนี้ซ่อนได้ไง อืม น่าแปลกใช่ไหม โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยไปชิวกล้วยกล้วยตัวใหญ่ลุ้มได้ตัวเล็กอย่าอย่า เอ้ยเอ้ย มาจากไหนวะน่ะอยู่ก็วิ่งมาว่าแต่เฮลโคตรน่ากลัว มาจากไหนวะ โอ้ยเหี้ย ไป ชิว ชิวชิว ชิวชิววัว ชิวชิว เฮ้ยมาไหนกันเยอะแยะมาเนี่ยกินก่อน เอ็ม อาร์ อี อืมท้องเสียเรียบร้อย มาจากไหนเยอะแยะวะน่ะ คงไม่โดนก้อนกรวดรถทับหรอกมั้งตรงนี้ ฮะไม่ได้แดก จีจีครับน้อง ไปกันต่อดีกว่าไอ้แม่งจะมืดแล้วกูยังช่วยให้จะมืดอยู่แล้วนะดิกูขุดไม่ได้เลย รีบไปไหนวะ ปักทอดไปก่อน ปักไปปัก ปัก ปัก เอ่อเตาเผา ลูกเก็บไม้เมื่อกี้โอ้ยชีวิต โอ้ย อึ้งออกมาให้หมดเลย เอ่อพวกหินแล้วกัน จะในเปลือง ส่วนตรงนี้เผาเนื้อในกล่องอีกเอ้ยชีวิต อะไรวะเนี่ยลืมทุกอย่าง เนื้อวัวเนี่ย เข้าไปไปรีบขุดรีบขุด อุ้ยเหี้ย อุ้ยตกใจจริงตกใจจริงแม่งเอ้ยเสียงไม่มีกูตกใจเว้ยเลยเออ เมื่อกี้ดูจริงกันอะไม่มีการแสดงแทนด้วย อะไรเนี่ย ไม่ครับเกมเด็กจริงไหม จริงแหละ โอ้ย เฮ้ยมึง ตายซะ เฮ้ยเมื่อกี้ตกใจจริง แม่งเอ้ยอยู่กับโผล่มาเสียงไม่มีไม่มีอะไรเลย น่ากลัวชะมัด ชะมด ลูกอะไรกูวะเนี่ย โอ้ยพังอีกชีวิต แม่งเอ้ยซอมบี้เวนนี่ ตกใจจริงไม่ติงนัง ไปขุดหินขุดดินกันต่อเรา ขุดจะหมดแล้วอีกแค่นิดเดียวเท่านั้น หยุดเลยมึงไป กูตกใจรอบนึงไม่ใช่รอบนี้แน่ จะไม่มีครั้งที่สองไม่มีครั้งที่สองก็มีครั้งที่สาม มุกไม่หายแล้วกู เล่นมุกเขียนอะไรแปลกตลอด นี่อะไรวะในชีวิต ไปสร้างบ้าน ไปเลย เอา เอา กูสร้างบ้านแล้วกูวะเนี่ย โอ้ย อายจะตาย โอ้ไม่เพียบเลย วัวมานี่ก่อน ขอเนื้อหน่อยขอเนื้อหน่อย Kill yourself โอ้ยบ้านเบี้ยว น้ำในหูไม่เท่ากันอีกแล้วกู ถ้าจุดกึ่งกลางบ้านไม่มีนะ กูชิบหายมาพอดี จะเป็นสองสี่ เอ๊ะสองสี่หก สองสี่หกห้ามี โอ้ยไปไหนวะเนี่ย คิว ไม่ต้อนรับแขกบ้านหลังนี้ ไล่หมด เอ้า ธนูไปเผาทำไม เอาวางมาก่อนเผื่อได้ใช้มั้ง การไม้สร้างบ้าน เร่งสปีดคลิปไปแล้วกันเจมึงเสียเวลา ไม่อยู่ใต้บ้านไม่อยู่ใต้ที่กูอยู่เลย มึง get out get out เฮ้ย get out get out เฮ้ยอย่าระเบิด get out ไปบ้านกูใครก็ห้ามยุ่ง เฮ้ยเยอะแยะเลยในพวกนี้ สร้างบ้านไงดีวะสร้างเป็นแบบแค่นี้แต่กระจกล้อมรอบ เออแต่เช้าแล้วไม่นอนแล้วกูกะจะไปนอน ได้ขุดใต้ ขุดขุด เอ้ยบอกส่วนใครส่วนมันไง โอ้ย ไอ้กูบอกส่วนใครส่วนมันอ่ะ เอ้ยทำงี้มึงโดนกูแน่ เป็นแค่แม่มดแท้ๆ แกมันก็แค่แม่มดเคียวเก๋ามากหรือยังไง อ้าวมัน respawn หนีกู เฮ้ยกูไม่ยอมเจอมันเถอะกูฆ่ามันนั้นแน่ เฮ้ยแม่ง respawn หนีแม่มดแม่งกาเกิน ขุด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  ทำให้ขึ้นได้แล้วกันตรงนี้ พอว่าสี่สิบหก พอแหละ วางไว้ตรง นี้ ตรงนี้แล้วก็ปิดไปเลย ดูสภาพเลยใช้แน่นอน นี่ ปิดไปเลยก็ได้ ปิดเพิ่มสักนิดนึง แล้วก็ทำไปอย่างนี้ เอ๊ะกล่อง คาบไว้แล้วกันเดี๋ยวไงก็น่าจะใช้เนี่ยแหละวะเนี่ย What the fuck สักอย่าง อ่ะในกล่องละสอง เผาทรายเผาทรายไม่ใช่ไหม ขุดทิ้งเลย ยาเป็นนู้นทีเดียว ยัดเข้าไปมีอะไรบ้างยัดเข้าไปให้หมด ยัดเข้าไป ให้ หมด ตรงนี้ก็ สลับของสลับตำแหน่ง แล้วก็วางของเพิ่ม แล้วก็กลับไปเอาของชุดสอง แล้วกลับเข้าบ้าน ไปเก็บของ อารมณ์ดีแหละวันนี้ อารมณ์ดีเสียงไม่ดีตามเนี่ยดิ อืมทำยังไงดี โอ้เสียง ช่างมันแล้วเรารีบขุดพื้นกันต่อ ขุดดิน simulator ไปเร่ง spaceship ใน ที่สุดบ้านเราก็เสร็จแล้ว บ้านมันกว้างกว้างอยู่แต่กูอยู่คนเดียว โฮบาโลชิป บ้านแม่งหลังเบลเลอร์บ้านบ้านหลังใหญ่อยู่แต่อยู่คนเดียว อืม แปลกดี เป็นการอยู่คนเดียวที่แปลกใหม่ บ้านกว้างกว้างแต่อยู่คนเดียว เอ๊ะจากภารกิจวันนี้เราก็เสร็จนะสร้างบ้านถึงไม่ว่าใช้เวลาสามวัน ของมาสร้างก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจบคลิปนี้เลยดีไหมเพราะ มันก็ประมาณหนึ่งแล้วด้วยแล้ว ผมก็มีธุระทำอย่างอื่นต่อ เอาเป็น ไงดี งั้นเดี๋ยวเราจบคลิปกันเลยดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันถ้ามีอะไรเอ่อยังไงดีไม่ชอบก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ในเอ่อในคอมเมนต์ดูเผื่อว่าจะลงไปอ่าน โอเคไว้เจอกันเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย